เรามาเบิ่งกันนะคะว่าแม่น้อยได้กินหยังแหน่ ไม่ได้เอาอาหารมานานาหลากหลายนะคะ ไก่ของตัวเอง ขนมปังของแขกข้าวแขก ข้าวมันไก่แล้วก็อาหารของทาง ที่เอธิโอเปียนะคะ เดี๋ยวสิกินลองเบิ่ง
እንጀራ
แกงเขียวหวาน
Vänta bara Tanja, det är snart jul. Då växer man bara så här. Inte så här. Bara på mitten.
อันนี้ลูกชิ้นเนื้อกวางนะคะ กินกับ
รอบแรก
มีหยังบ้านเฮาเอิ้นหยังวะซีรับบ่
ฮะ
ซีรับบ้านเฮาเอิ้นหยัง
ซีรับหรือว่า
ซีรับ ซีนับ
ซีนับ
บ้านเฮาเอิ้นหยัง
มัสตาร์ด
มัสตาร์ดกินกับมัสตาร์ดค่ะ ลูกชิ้นเนื้อกวาง
มามากินข้าวนำกันนะคะ แม่ปูโลภมากค่ะการตักหลายรอบ
መብራት ሶፍት ተማሪ።
มันผักขมเลยอยู่ข้างใน กินมือนะ คืออุดมไปด้วย อาหารแขกค่ะถ้ากินอาหารต่างชาติ
บ่ค่อยปานใดนะคะอาหารแขกแม่น้อยสิลองเป็นบางอย่างนะคะบ่กล้าลองหมด บ่ค่อยถนัด
เปิดมือนะคะ
กินมือเลยค่ะเขากินมือไปแล้วเขากินมือค่ะ จังได๋แม่น้อยก็ลุยมือแล้วทอดไก่ รอไปย่างๆรอเขา แกงเขียวหวานไปก่อน รีบเฮ็ดขนมปังมา ขนมปังใส่ชีส
เรานี่นั่นน่ะ โอ้แคบกินมือได้ค่ะแคบมือนำ แต่เราเขาไม่ได้เล่นเวลาเด่น
แม่น้อยกินเปล่านะ เลี้ยงบ่เลี้ยงแม่น้อยก็กินเปล่า เพราะแม่น้อยกินเปล่าแม่น้อยจะอิ่มไปเลย ไก่ทอดเกลือเห็นไหมเนี่ย น่ากินไหม ไก่ทอดเกลือปาปริก้า
เราจะเอา พริกน้ำปลาไม่มา
ของพี่อันของยาย
น้ำปลา
การแต่งตัวสวยไม่เป็นอุปสรรคในการแหกไก่ ไม่เป็นอุปสรรคในการแทะไก่นะจ๊ะ
Noi till det till du. Ja, till ja. Så, noi också.
ใส่เหล้าให้หน่อยเนาะไปเอาเอง ไม่ให้เงินเงินเงิน ครับยัดเงิน
Nu är det klart, du säger jag. Jag pratade med henne och hon sa nej, om hon inte får nu så kanske det aldrig blir. Hon ska få utbildningen. Och då
ข้ามเด้อ
Ja.
ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เข้าแขก ตักขึ้นมาก็แตกออกตัวใส่กันหมด
Så när du ringer och säger jag ska gå utbildning, då säger de okej, vi tänker. Ja. Här har du telefonnummer
ถ้วยเล็กก็มีใหญ่
som du ska ringa om.
เอาแขกหมูกับ หมูใส่กับขมิ้น กับเครื่องเทศ
แล้วขมิ้น ขมิ้น
อ้าวอืม
ใครว่าจะตาย
ซิกคิงอินเตอร์เดิร์
ใส่ผักซื่อๆมันคือแบบใส่ผัก
บ่ ฉันบ่ค่อยถนัดอาหารแขก
คืออันรสชาติมันจะคล้ายกับอันขนมกุ้ยช่ายอะค่ะแต่ว่าแป้งมันต่างกันคือใส่ข้างในมันคือ
อันนี้ก็ใส่อยู่แต่ว่าแม่หน่อยขอเอาชีสออกก่อน
Ska ta det här.
Dricka eller?
เอานั่นแหละเอานั่นแหละยืดมาเนี่ยเออ
Ja. Nej.
เขาห้องใหญ่เขายังไม่ได้กิน อืม
พรุ่งนี้หนูนั่งเลยที่หนึ่งร้านนั้น เขาจะเขาพัดมาก เขาพัดใส่ขมิ้น
บ่ได้เป็นข้าวผัด
เขาคุกบ่
เขาอบ
เขาอบ อืม เขาก็จะเม็ดยาวๆอะค่ะหน่อยยาวๆ
ข้าวแกง
อืม
ก็ Smaka kyckling med Coca-Cola ค่ะ
Ja, aha.
ไก่ต้มโค้ก กูด
น้องก็คนเขามา
เอเสื้อยังเฮามันบ่รอดดอกคันบ่กินข้าว บ่อิ่มค่ะเดี๋ยวไปเอารอบสองจะบ่กล้ากินอาหารฝรั่งบ่กล้ากินอาหารแขกเดี๋ยวจะไปเอาอาหารฝรั่งเดี๋ยวต่อกันรอบสองนะคะ
โอเค
นะคะขอบคุณจ้ารักนะจุ๊บๆ